อาทิตย์หน้าชมรมคนรักจักรยานอบต.หนองอะลอกก็ขอเชิญชาวจักรยานร่วมปั่นไปที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ
เส้นทางบุกไซต์
เส้นทางบุกไซต์นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ
ครับขอเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกมาก็มาร่วมกันครับ
มือร่วมใจค่ะ
อย่างนี้ใส่รถยังไงครับ
ไม่ไหวค่ะพี่
เอาหนึ่งสองสามเย้ พี่น้องสมาชมรมคนรักจักรยานอบต.หนองกระลอกฮะ คือสำหรับการปั่นอาทิตย์หน้าเราจะไปปั่นกันอาทิตย์หน้าที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะ เราจะปั่นที่บุ๊กไซต์จะไปบุ๊กไซต์ก็อยากจะเรียนเชิญ พี่น้องของชมรมสมาคมคนรักจักรยานทุกท่านนะผม ในนามของผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ ทีมหน่วยประชาสัมพันธ์ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมออกกำลังกายกัน ซึ่งเห็นหุ่นรูปร่างแบบนี้ ไม่ได้ขี่เพื่อลดความอ้วนและขี่เพื่อเป็นการออกกำลังกายเราปั่นจะปั่นกันไปไกลเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนมากจะพวกสวเยอะนะก็อยากจะเรียนเชิญฮะเรียนเชิญทุกท่านนะสำหรับ ชมรมคนรักจักรยานของอบต.หนองลอกครับสวัสดีครับ